ส่องแต้วณัยดินเนอร์หวานจนแมท ภีรนีย์ยังต้องเมม ยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักมากๆคนหนึ่งจนถึงกับเก็บอารมณ์สีชมพูนี้ไม่อยู่ต้องถ่ายทอดบันทึกความในใจและโมเมนต์ดีๆกับไฮโซหนุ่มประณัย พรประภาเก็บไว้ในไดอารี่ส่วนตัวเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร ซึ่งโมเมนต์ดีๆล่าสุดที่เชื่อว่าต้องเป็นหนึ่งในเรื่องราวในไดอารี่ของสาวแต้วแน่ๆก็คือ เบิร์ทเดย์ดินเนอร์สุดหวานที่แฟนหนุ่มจัดเซอร์ไพรส์ให้นั่นเอง โดยหนุ่มณัยนั้นได้ลงภาพพร้อมแคปชั่นสุดฟินว่า First birthday dinner for แต้ว ณฐพร ประทับใจจนเจ้าของวันเกิดเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่ามีคนน่ารักขอบคุณนะคะ ในขณะที่สาวแมท ภีรนีย์เพื่อนซี้สาวแต้วก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่ด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ